สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเฮียบอมจ๊กมกนะครับวันนี้เรามาดูหน้างานนะครับที่ซอยลาซาน
โฟมทนลอยน้ำ
นะครับแถวบางนานะครับผม
พ่นโฟมหลังคากันความร้อนกันลามไฟและกันแพ้ลอยน้ำตามฝั่ง
เราจะทำการพ่นโฟมผนัง ด้านนอกนะครับ 1นิ้วนะครับผมอยู่พื้นที่
ลูกค้ากันตีเฮียบอมจากบริการไปทั่วโลก
200 ตารางเมตรนะครับ วันนี้เรามาดูงานด่วนเลยนะครับพอดีอยู่ใกล้บริษัทนะครับผม ลูกค้าต้องการรักษาอุณหภูมิครับนะครับแต่เราสรุปอยู่ครับว่าจะเอาอุดรอยรั่วด้วยไหมหรือจะเก็บเสียงด้วยไหมนะครับและที่สำคัญนะครับโฟมของเรานะฮะกันลามไฟนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับรีบติดต่อมาเลยครับเพราะราคาถูกตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษบริษัทธนบอมจัดให้กับผมเฮียบอมจ๊กมกการันตีครับสวัสดีครับ
ร้อนกันไฟไหม ลอยบนผิวน้ำทน อะไรก็ทำได้ไม่มีวันเสียหายเรื่องงานแพ้ลอยน้ำไม่เคยโดนทิ้งได้ธนบอมจากมาแจ้งข่าวทั่วโลกบริการไปทั่วถึงไหนก็ไปได้ ลูกค้ามั่นใจเต็มร้อยไม่มีแผ่วเฮียบอมการันตีใช้แล้วไม่ผิดหวังจากเมืองไทยสู่ทั่วโลกเราบริการ เรื่องโฟมต้องธนบอมไม่มีใครเปลี่ยน ลอยน้ำไปได้ไกลไม่มีทางพัง เรื่องคุณภาพเราเหนือกว่าใคร ธนบอยสู่ทั่วโลกเราบริการ เรื่องโฟมต้องธนบอมไม่มีใครเปลี่ยน ลอยน้ำไป